สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ภายในประเทศไทยขณะนี้ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ซึ่งการระบาดระลอกใหม่ได้ขยายวงกว้างไปในหลายจังหวัด สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องควบคุมการแพร่ระบาด จึงเร่งสนับสนุนนวัตกรรมทางการแพทย์จากศูนย์นวัตกรรม KMITL GO Fight COVID-19 ไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยศาสตราจารย์ ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสจล.รองศาสตราจารย์ ดร.คมสัน มาลีศรี รองอธิการบดีอาวุโสฝ่ายบริหารทรัพยากรและบริการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัชนี กุลยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐนนท์ ไพบูลย์ศิลป์ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักบริหารงานวิจัยและนวัตกรรมพระจอมเกล้าลาดกระบังหรือคริสได้มอบรถตู้ Mobile Swab Test ชนิดความดันบวกให้แก่สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร โดยมอบให้แพทย์หญิงเอมออนสิริพร ประธานกลุ่มศูนย์บริการสาธารณสุขกลุ่มกรุงธนเหนือ เพื่อนำรถไปใช้ลงพื้นที่ออกตรวจหากลุ่มผู้เสี่ยงหรือผู้ที่มีแนวโน้มสัมผัสเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งได้มอบชุด PAPR จำนวน 10 ชุด และเครื่องสแกนอุณหภูมิจำนวน 1 เครื่อง เพื่อนำไปใช้สู้ภัยโควิด-19 ระลอกใหม่ที่เกิดขึ้น
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเรามีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับว่าเราต้องการจะสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ด้วยตัวเองโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราได้แจกจ่ายชุดอุปกรณ์สู้โควิด -19 มากกว่า 600 ชิ้นใน 62 จังหวัดโดยเฉพาะในกทมนะครับรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ที่เราดัดแปลงจากรถตู้ปกติบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลจะอยู่ข้างในรถนี้จะทำให้ผู้ที่อยู่ข้างในปลอดภัยและไม่จำเป็นต้องสวมชุดอุปกรณ์ที่เรา PPE ป้องกันซึ่งราคาแพงหาได้ยากและระหว่างเปิดชุดเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงนอกจากนั้นแล้วเรายังได้ผลิตชุดความดันบวกพระจอมเกล้าลาดกระบังได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นและได้มอบให้กับสำนักอนามัยให้บุคลากรทางการแพทย์ได้สวมและนำไปใช้ในการตรวจเชิงรุกเพื่อหาเชื้อโควิดและจะได้ควบคุมเชื้อให้ได้ทันท่วงทีครับ
รถที่เราได้รับจากสจล.เนี่ยคิดว่าน่าจะช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงานได้มาก เนื่องจากระลอกที่แล้วคนของเราเนี่ยต้องใส่ชุด PPE ลงไปในท่ามกลางอากาศที่ร้อนมาก อย่างเช่นเคสสนามมวยเนี่ยสวอปทีเป็นร้อยราย ซึ่งมันต้องใช้เวลานานมาก แล้วก็เสี่ยงต่อบุคลากร ซึ่งหมอก็ได้รับการแนะนำมาหมอก็บอกว่ารถของสจล.ที่เป็น positive เนี่ยจะช่วย 1 ปกป้องเจ้าหน้าที่ที่เสี่ยงรับสัมผัสเคสน้อย 2 ใช้เวลาสั้น แล้วก็ประหยัดอุปกรณ์ ซึ่งมันน่าจะเอื้อประโยชน์กับการควบคุมโรคในกรุงเทพมหานครทั่วทั้ง กทม 50 เขต plan ของเราคือตอนนี้ถ้ามีเคสบวกที่ไหนเราจะจัดหมุนเวียนตามเขตเพื่อลงสอบสวนโรคเพื่อไป swab เคสที่สัมผัสเคสเสี่ยงสูงตอนนี้นโยบายท่านผู้ว่าก็คือมอบให้เราเนี่ยสำรวจ 472 ตลาดที่รับสินค้ามาจากสมุทรสาครซึ่งถือว่าเสี่ยงสูงเราก็จะไปสำรวจคัดกรองเคสแล้วก็ swab ในเคสที่เสี่ยงเราจะไปทำการคัดกรองแล้วถ้าเสี่ยงสูงเราก็จะเอารถเข้าไป swab ตามเขตต่างๆคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
และก่อนหน้านี้รองศาสตราจารย์ดร.คมสัน มาลีศรีรองอธิการบดีอาวุโสฝ่ายบริหารทรัพยากรและบริการพร้อมผู้บริหารสจล.ได้นำตู้ตรวจเชื้อความดันลบจำนวน3ตู้ไปมอบให้ทางโรงพยาบาลศิริราชโดยมีศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นผู้รับมอบเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้นำไปใช้ในการตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยโควิด-19 ได้อย่างปลอดภัย ที่ผ่านมาสจล.ได้ส่งมอบนวัตกรรมทางการแพทย์เป็นจำนวนมากให้กับโรงพยาบาลและหน่วยงานทั่วประเทศทั้งนี้สจล.ยังคงเดินหน้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้นำไปใช้รับมือและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในขณะนี้